เดินเลาะหาเที่ยวงานครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นบรรยากาศของพี่น้องสปป.มาเที่ยวกันหลายหลายมัน มีลำซิ่งพร้อม มีลำซิ่งพร้อม เลาะครับพี่น้องนะ เป็นเรือ งานแข่งเรืออำเภอ ชานุมาน ครับ โอ้ นี่ครับ ยืนอยู่ในฮ่มในเงาครับใครก็ได้ ฮ้อนครับ อยู่ในฮ่มเดื่อครับพี่น้องอยู่ในฮ่มเดื่อนี่ครับ หมากเดื่อเต็ม นี่ครับ ถ่ายรูปนะผู้บ่าว เอาจริงเอาจริง ไอ้แน่ ผู้สาวเด้อ โอเคครับ ครับ ยางเลาะครับยางเลาะ งานแข่งเรืออำเภอชานุมานมื้อสุดท้ายครับมื้อสุดท้ายคึกคักเป็นพิเศษมื้อนี้ คึกคักเป็นพิเศษ <laughs> นี่ครับ
3 ตัว 40 บาท กันเลย
ฮัลโหลครับ ถ่ายรูปแน่ สาวน้อย เอาอย่าบังกัน โอเคครับโอเคครับ น้องๆจากสปป.ครับ สปป.ลาว สามารถ เที่ยวงานแข่งเรือ ครับ ไหนเนาะ โอ้ยเขากล้องขอถ่ายรูปแน่ ไหนบ่ อ้าว หนึ่ง เดี๋ยว ยินนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาจากบ้านเด้ล่ะ เนี่ยมาถาม ฮะ บ่ได้ยินจ้อย
บ้านนาบคู
อ๋อฟังนะบ่ จ้าโอ้โห น้องๆจากสปป.ครับสปป.ลาว นี่ครับ อยู่ไหนครับ ขอจักโลกเนี่ย ครับ โอ้เขามาที่แน่นๆเลยครับ แน่นเลย เดี๋ยวยามไปเบิ่งหมองเข้มของเพิ่นครับ โอ้แน่นเลยครับ แน่นเลยพี่น้องข้ามมาเที่ยวงานหลายครับปีนี้ เดี๋ยวยางรอสักพักครับ ยางรอสักพัก ขายสิ่งขายของเพียบ เป็นงานมื้อสุดท้ายครับ มื้อสุดท้ายคนหลายจริงๆ
ได้อยู่บ่คะ
ซื้อเฟสเดี๋ยวแป๊บนึง มาเฟสกันเด้อน้องๆคน ถามเฟสหนึ่งจ้า ใครเอาใครเอาก็ได้
ใครเอาโทรไปเอา
กัน YouTube เป็นคนริมทาง Channel ภาษาอังกฤษ เป็นดิ่งเอาก็ได้ ได้ยัง ได้เนาะ โอเคครับ FC น้องๆจากสปป.ครับสปป.ลาว มานั่งก่อนจะคน3คนนี่แหละ จ้า ครับ โอ้มันมีคนหลายเป็นพิเศษครับ คนหลายคนหลาย เดี๋ยวซองบางทั้งนี้ก่อนครับพี่น้อง
เป็นยังไง
อ๋อ มองคนขามมากด้วยอ๋อ ครับ มองคนขึ้นเป็นดง ครับ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศงานแข่งเรือ อำเภอชานุมานครับ พี่น้องสปป.มาได้ครับพี่น้อง เบิ่งอยู่นะผมเต็มครับ
ตลาดเบาตลาด
ไปเลยเด้อ ท่านนั้นมันเหลือมา น้องๆจากสปป.ครับ ไหนอ่ะโอ้ซีเนาะลืม หล่นแฟม โอเคครับ ลงเพจนี่เด้อ ลงเพจได้ยังล่ะ ลงเพจได้ยัง
เอาทุกคน
เดี๋ยวใครเอาก็ได้
เอาตัว
ไอ้ผู้นี้เพื่อนเห็นหนูเดียว <laughs> มีผู้บ่าวยัง
โสด
โสดอีกโอ้ยเดี๋ยวผู้บ่าวจะมาคอมเมนต์ข่อย <laughs> เอา แต่เชื่อก็ได้ เน็ตมันบ่มีก็เลยบ่ยังบ่ได้ลง มาจากบ้านไหนเลยนะ มันซอกบ่ โอ้คือมาไกลแท้
มาลินบุญเด้
เห็นบุญบ่ ไอ้ขี่เหือขามาทางนี้บ่
แม่น
อ๋อ โอเคโอเคขอบใจขอบใจ ขอบใจขอบใจ น้องๆทั้งพี่ไปแล้วว่าจะไปถามเพิ่น <laughs> นี่ครับ ยังรออีกครับยังรออีก ยังรออีกครับยังรออีกครับ งานแข่งเรืออำเภอชานุมาน <laughs> น้องๆได้ มาจะใส่เนาะ สวัสดีครับ งานแข่งเรือก็อยู่ประมาณนี้ครับ คนหลายครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้อง ฝนตกครับบัดนี้ เบิ่งหลบฝนไปตามๆกันไปก็ได้ ไปหลบฝน ฝนตกห้ามผู้สาวแล้วตามก็บ่ได้บาดนี้ มาหลบฝนเด้อ ถ่ายรูปน้องๆกัน เอาเนี่ย ถ่ายเลยนะ น้องไว้ระวังเมินระวังเมิน เอาไปถ่ายว่าสิถ่ายรูป ข่อยก็สิเมินบ่ข่อย หนึ่งสอง ไอ้ผู้นี้คือเขินเนี่ยเนาะผู้นี้นะ โอเค จะเมื่อบ่เลยจังได๋
ลงเด้อ
ฮะ ไอ้ผู้ไทยเมื่อกี้น่ะบ่เมื่อกี้น่ะแม่นอยู่บ่ อ๋อ นี่ล่มแล้ว แต่น้องเพิ่นก็ ผู้นี้สมาอายแต่ผู้นี้นะ ยันผู้บ่าวมาคอมเมนต์บ่ <laughs> จากน้องจากสปป.
น้ำ น่องไงเห็นแต่ไทยน้ำน่องไงเห็นแต่ไทย เอาละครับในส่วนของการเบียดที่สูสีกันระหว่างสองลำนะครับคุณครับ โชคจากมุกดาหารของความพิเศษจากสปป.ลาวจะมีใครยอมใครแน่นอนครับเหลือไปนี้นะครับเหลือไปนี้แล้วเห็นนะครับเหลือไปนี้เป็นใครสอบุญบักหรือเปล่าว่าพรบอลเศษที่เข้ามาที่เข้ามาต้นน้ำต้นน้ำว่าไง เอาละครับพรฟ้าวิเศษฟ้าวิเศษไม่ยอมไม่ยอมเอาละครับดูหัวเพียงหัวหัวเพียงหัวหัวเท่าหัวเลยเอาขุดมาสายน้ำแตกกระจายหัวเรือแหวกไปโลดสุดแรงจับเข้ามา200 เมตรแรกผ่านไป200 เมตรแรกผ่านไปพ่อแม่พี่น้องยังดูไม่ออกว่าใครบุกใครจะเอาละครับเอาแล้วไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับเพราะเป็นการประกาศเกียรติศักดิ์ศรีของทั้งสองฝากฝั่งนะครับพรฟ้าวิเศษสปป.ลาวขุนทรัพย์นำโชคจากมุกดาหารเบียดบี้สูสีกันเข้ามาร่องน้ำฝั่งอย่างไรกันนิดนะครับขุนทรัพย์สองบุญนำโชคจากมุกดาหารน้ำติดครับตามมาติดกับพรฟ้าวิเศษจากสปป.ลาว ครับขุนทรัพย์ว่าไงสอบุญทรัพย์หลวงบุญทรัพย์กำลังที่ ตาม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 มาแล้วครับคู่สูสีคู่นี้มาแล้วครับเป็นเที่ยวที่10เที่ยวที่10ใครจะอยู่ใครจะไป พรฟ้าวิเศษตามเข้ามาติดๆตามมาติดๆตามมาติดๆเร่งเข้ามาเร่งเข้าไปเร่งเข้าไปงัดเข้าไปงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดคุณทรัพย์นำโชคหนีครับตอนนี้คุณทรัพย์นำโชคหนีครับตาม ตามมาติดๆตามมาติดๆปีเข้ามาเข้ามาคุณทรัพย์นำโชคหนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวมารอดูครับว่าใครจะเป็นหมู่จะเป็นจ่าคุณจะหนีไปไหนคุณจะหนีไปไหนคุณทรัพย์พิเศษคุณทรัพย์คุณทรัพย์นำโชคคุณจะหนีไปไหนพอพิเศษพอพิเศษตาม